สวัสดีครับพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้ว เฮ้ย บ่ทันหมู่
พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์
ไปแล้วครับพี่น้อง รูทกะทิ
อย่าพลาดโอกาสดีนาทีทอง บอกบุญอยู่ใกล้บ้านให้มาทำทางของคุณพ่อคุณแม่ กองบุญกองกุศลอยู่ใกล้บ้าน กับของที่เกิดจากแม่
เอามาเลยค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ อันมันถืกตอนั้นซื่อๆ ตอน้อย แล้วบัดนี้รถมันติด มันติดทางหลังซื่อๆ พอหยุดยกให้
หมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่ เจอกันแท้แน่นอนแฟนคลับสาวน้อย คณะกรรมการผู้ดูแลทางภาคใต้ทางบ้านร้อยแปด กรรมการเด้อพี่น้องผู้ดูแลทางสายดาวก็ดี ดูแลทางภาคใต้ ขอแรงกรรมการเตรียมออกมาซอยกันเบิ่งพี่น้องในแรงนี้
มาแล้วพี่น้อง
ทางใต้ พี่น้องทางใต้แน่ ทางไกลแน่ ต่างหมู่บ้าน ต่างตำบล ต่างอำเภอแน่ ต่างจังหวัด เพิ่นเดินทางมารวมงานนี้
นี่เลยแม่
เฮาสิได้ต้อนรับขับสู่เพิ่น ได้ซอยกันทางกองบุญกองกุศลอดสาเอาพี่น้องจ๋า
ไปไว้เลยจ้ะ
มือสุดท้ายท้ายที่สุด
ส่ำนี้เนาะ พอดีเนาะ อากาศส่ำนี้พอดี
ก็หนาวอยู่ดิ
ฮะ หนาว เมื่อวานกับฮ้อนห้องจนได้ปิดแอร์
เอาลูกละ
อีพ่อมาบ่ได้ อีพ่อบาดเจ็บอยู่ พ่อก็เลยฝากมาถ่ายรูปจ้า โอ๊ย ไปกอดจะค่ำแล้ว
ทำบุญตั้งกองบุญ
เออ เอา โอ้ย อยากกอดใหญ่
มีพบก็ต้องมีจาก ก็เพิ่งจะวันงานเลี้ยงยอดวันเลิกลา ผู้ใดยังบ่ทันได้ทำบุญ
บรรยากาศของพี่น้อง
เรียนเชิญเด้อ ผู้อยู่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่
ครูหมอน
ผู้จังเฮากินข้าวไผกินไผจะกินของไผกินของเขาคุณผู้บ่กินเด้อ ศรัทธาคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย จะขออนุโมทนาสาธุผู้เดินทางมาถึงทางประตูบริเวณทางเข้าหมอลำเด้อพี่น้อง หรือบริเวณทางเข้าประตูวัด ที่มีคณะกรรมการคุณพ่อคุณแม่เพิ่นพ่อร้อยตามดอกไม้ พี่น้องก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา บ่ต้องไปหาที่กำแพงไปดอกไม้ ทางประตูเฮาก็ได้ทำบุญเพิ่นทานคือเก่า เพื่อลดอุบัติเหตุจากคนที่เดิน
กำลังจะเข้ารูทแล้ว
เข้ามาทางวัดประตูเดียวที่ทางทีมงานสาวน้อยเพิ่นตั้งสังกะสีไว้ให้ ให้พ่อแม่พี่น้องมาใส่ถนนทางเดียวมาทางทางวัด วัตถุประสงค์ของพี่น้องบ้านคา เพราะว่าพื้นที่วัดของเฮานี่เป็นพื้นที่คับแคบ
พูดป๋อมแป๋มอยู่กับแม่หน่อยเห็นพี่น้อง
อุ๊ย ใส่ชุดเขียวด้วย
เออมาแล้ว
เขาใส่ชุดเขียวมาพร้อมขายกะทิ เอ้ย สาวขายกะทิ สวัสดีค่ะ
นี่นะพี่น้องวัตถุประสงค์การจัดการจัดงานทำความเข้าใจพี่น้องชาวประเทศ
ป๋อมแปมพี่น้อง สวัสดีค่ะ
พี่น้องบางคนก็สิว่าหมอลำจ้างพอแห้งแล้วโดยให้เขาโลดไปหยังทางใดก็ได้
อยู่กับแม่หน่อยเห็นพี่น้อง
โคตกมาไปในบ้านตัวมีส่วนตัวเนาะ
เดี๋ยวขอเป็นด้านหน้านะเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
โคตกยางไปจอบไปท่องบ้านเลย หาจอบหาซ่องพอใส่ เพิ่นพี่น้องที่วัตถุประสงค์การร้อง
อ๋อโอเค
ที่บ่แม่นว่าบ่อยากให้พี่น้องเขาไปเบิ่งเด้ออยากให้เขาไปเบิ่งอยู่พี่น้องจ๋าเพราะว่าพื้นที่บริเวณวัดเฮานี่คับแคบ
เข้าอีกแล้วมาเล่นด้วยใหม่นะ
บ่สามารถลงหมอลำได้ก็เลยเอาความ
อ๋อทัวร์อีหลามาพี่น้อง
ใส่พื้นที่ทางโรงเรียนเพิ่น จังซี่นี่คันหมอลำอยู่นอกวัดนี่
ยอดเลยบรรยากาศเหมือนเดิมเลยค่ะพี่น้อง
พี่น้องสมัยใหม่นี่คันมาจัดงานบ่มีหมอลำมันคนบ่หลาย
เดี๋ยวถ่ายรูปเชิญด้านหน้าบูธเลยนะจ๊ะ
นี่ด้านนี้ออกมา ทำแม่งตรงๆอย่างเงี้ยเอาไว้ด้านนั้นสองด้านเนี้ย
อยู่บ้านเฮา เฮาก็ต้อง
ถ่ายรูปเชิญด้านหน้าบูธนะจ๊ะ
เด้อ เข้าไปกันเลย
เฮ้ยอย่าออกมาติดกล้องแล้ว
พ่อ
ถ่ายรูปเชิญตรงนี้เลยนะคะ
ถ่ายรูปเชิญตรงนี้เลยจ้า
โจ เอาไป ไอ้ที่ขัดกล้อง
คันหมอลำบ่อยู่ในวัดนี่สิมีคนเข้าวัดยากเด้อคุณพ่อคุณแม่
เชิญตรงนี้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์การร้องของกฐินคืออยากให้พี่น้องนั้นเดินชมวัดของ
คนอื่นเขามาถ่ายรูปส่วนเรามาจับของ
ทำวัด อยากให้เดินทางมาเบิ่งของกุศลธรรมวัดเพื่อที่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเดินทางมาเบิ่งหมอร้องหมอลำเพิ่นสิได้ร่วมทำบุญ
ไม่เป็นทองแทนะ กูวิ่งแล้วกูจับของได้แล้วกูวิ่งแล้วแค่นี้
สมเด็จโพธิ์ตกยืนประกาศเป็นกรรมการหมู่บ้านที่เพิ่นก็สิได้ร่วมทำบุญผู้ละ5 ละ 10ผู้ละเล็กละน้อย นี่คือวัตถุประสงค์ของการจัดการกฐินเด้อคุณแม่ โคตกขอให้เกียรติเด้อย้อนพี่น้องที่เพิ่นโตกัน
ลูกชายค่อยได้นะลูกชายค่อยออกมา
จะเอาไปสร้างนั่นคือนี่นี่ละวัตถุประสงค์ อยากให้เฮาเห็นหน้าโคตกซื่อๆดอกญาติที่เพิ่นมาเที่ยวงานให้บ่เห็นหน้าโคตกนั่น อยากให้เพิ่นรับชมความทำความ
พ่อน้องอุ๋งอิ๋งมาแตกตื่นเลยค่ะพี่น้อง
บุญนำกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าการจัดงานคู่มือนี่มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเฮาที่เอามาไปใส่รางวัลหมอลำพี่น้องอีกบ่เพียงพอเฮาก็ต้องหาเพิ่มพี่น้องจ๋าเพราะว่าเฮาเป็นหมู่บ้านที่จัดงานยิ่งใหญ่พื้นที่บ้าน ที่หัวใจใหญ่ ผู้นำก็จะเชิญลูกบ้านก็สามัคคีกันตกลงพร้อ พี่น้อง
พี่น้องเพิ่นดีใจหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่า โอ้ย มาสัมภาษณ์กันได้เบิ่งคลิปวางเว้นนี่ คือรอน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง งานนี้จัดขึ้น รวบรวมเงินกัน เทิงไปแผ่เงิน เพื่ออยากเห็นโตจริงน้อง
ออกมาทางกองบุญกองกุศลที่ มาเฮ็ดบุญนำเพิ่น มาอุ้มเอาผ้าไตร โฆษกก็สิเว้าอีกอย่างคำเดิม การอุ้มเอาผ้าไตรเข้าไปถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เข้าไปถวายก่อน
โจ โจ เห็นปะ
ป๋อมแป๋มพี่น้อง
ถือว่าสำคัญกับเฮาอุ้มผ้าไตร
ได้ปะ นี่มาเบิ่งกล้องได้สิ
เอาหน้าไป
ไม่ เอาไม่
โอกาส ลูกเต้าบ่มีผู้ชายก็เฮ็ดเป็นผู้ชาย มันก็กลายเป็นกระเทยเบิดแล้วว่าซั่น ถ้ามีโอกาสก็มาอุ้มเอาผ้าไตรให้เฮาได้เฮ็ด
ได้บ่
บิดามารดาเฮาพร้อม ได้อุทิศส่วนกุศลให้คุณบิดามารดาของเฮานำพร้อมเด้อแม่ แผ่บุญให้บิดามารดา
พี่น้องก็สิไปอัพคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะคะ ว้า สุดยอดมากบรรยากาศ
พี่น้อง มาทางนี้มาเฮ็ดผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ มาเฮ็ดผ้าป่าลอยฟ้าต่อแต้มแข่งบุญ ต่อแข้งต่อขานี่ผ้าป่าลอยฟ้า
พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
บุญเห็นแต่ไกลอยู่พี่น้อง
บรรยากาศสุดยอดจริง
ศรัทธาเด้อพี่น้อง
ฮักแพงนี่แหละ
ตักบาตรพระอรหันต์ 108 จั่งสิเป็นผู้บ่อึดบ่อยากเป็น